หมานเถอะครับผมมา
มาครับ พบกับไซที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ดูครับดูครับเต็มถอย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 มา
ยัง ยังอ่ะ
ถอยมานี่
ฮะ
มาไม่เกี่ยว กลัวอะไรช่างเห็นยัง
ยัง ฮะ
ครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผม เช้านี้พามาเดินตามพรานครับ พรานคนหนึ่ง พาผมเข้าป่าเช้านี้ <laughs> เอาเดี๋ยวเดินตามเขาไปเลยครับผมเดินล่วงหน้าไปแล้วพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง นี่ครับพรานดอมดอมมองมองอยู่ครับ วันนี้จะพาผมไปทำอะไรไม่รู้ สงสัยจะพาผมไปลักปลาเขา <laughs> นี่ครับพรานเช้านี้ นี่ครับ อันนี้จะลักของเขานะครับไม่ใช่ของแก
<laughs> สวัสดีครับผมพี่น้อง
ครับ นี่ครับ
ตะในหวยราดครับ
นั่นแหละรอเรือมาเยอะมากครับคือเก่าพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งจอเบิ้งก่อน
อะไรเนาะอันนี้ของใครของทนายหรือของใคร
ของข้าเจ้า
อ๋อ นึกว่าของคนอื่น
ของคนอื่น
ผมเกือบซวยตามแล้วนึกว่าพาผมมาลักอะไร
ของตาของตา ของตาบ่เป็นคนอื่น
อะไร
ของตา
ฮะ
ตาญาติกันไง
อ๋อไม่อะไร
ของญาติ แก
ปลาไหม
กำลังดูว่ามีอะไรบอก
<laughs> สงสัยเขาจะโกยจะขโมยเขาก็ยังกลัวอีกกลัวมีงู
อยากมีงูพี่น้องบ่มีหยังเลยดีแล้วทีมบ่มีครับผม
ไป ไปเถอะ
โอ้ดูปลา
ฮ่อ
ปลายังมันก็อยู่นี่วะโอ้
เนาะ
อุ้ย
อะไรกัด
นก เอาปลาไว้กินครับผม
นี่ครับ
นกคือมันเอาไว้หนึ่งก้อนเดียว
เสร็จเราวางก่อนวางก่อน
อากามาจังมาเอาครับ มามามาพี่น้องมา
ป้าพี่น้องวันนี้ตานายพาผมไป
ผ้าพี่น้อง
ยังไม่บอกเรายังไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่หมาน
<laughs>
<laughs>
ส่วนมาที่เป็นสัตว์แล้วครับผม
พี่น้อง วันนี้เราอยู่กับตานายห้วยราชนะครับ ถอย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 มา
ยัง ยังอ่ะ
ถอยมานี่
ฮะ
มาไม่เกี่ยว กลัวอะไรช่างเห็นยัง
ยัง ฮะ
นี่ปลาช่อนตัวยังไง
ว้าโอ้ย
ว้าเนี่ย
ตกใจเบิดพี่น้องว่ามันงูอุ้ย โอ้
นี่มันตายยังโอ้ตายแล้ว
อุ้ย ถ้าไปเฮ็ดตากแดดมันมาจากไหนวะ
เรียบร้อย โดด โดด
นี่
เอาพี่น้องโอ้โห
พี่น้องปลาคอ
เดินเลาะตามนี้ดีกว่าเดินเลาะตามนี้เพื่อโดน
มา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 
เพื่อได้อีก จะเรียกให้ดูปลาพี่น้องตื่นยังกับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> คนมีประวัติ คนมีประวัติครับ
พี่น้อง ย่างแถวนี้พี่น้องต้องระวังให้ดีครับ ย่างแถวนี้ย่างบ่ระวังนี่ เจอแท้ครับผม
โดน
บักหลามครับ
โอ้โดดพี่น้อง
มันมาจากไหนวะ
ลมหนาวครับลมหนาวปลากระโดด
น้ำมันแห้งมั้ง เนาะ
โดดลงห้วยไง โดดจากนาเดี๋ยวพี่น้องตามนามันมีน้ำ
เนี่ย
หน่อยๆจากเกี่ยวข้าว
มาพี่น้องมา
ต่อครับเลาะไปเรื่อยๆครับเผื่อ
โอ้ผมเบิ่งทางดีๆก่อนครับ
เลาะไปเรื่อยๆครับเผื่อโดนแตนต่อยครับ <laughs> เดินแต่นี้เผื่อไม่ได้ครับ
นู่นทางนู่นนะ อันตรายครับ
พี่น้องนานๆได้มาทีครับปีละครั้งเราจะมาเลาะอยู่แถวนี้แหละ
ใจเบิด
ปึ๊ด บรรยากาศยามเช้า
ตามมาตามมา
ลมหนาวลมเย็นนะพี่น้อง เช้านี้
ผู้ใดอยากพ่อบักเงี้ยๆกับมาตั้งแคมป์นอนเลยนะพี่น้อง เจอแท้ครับ
ตั้
นี่
งแคมป์นอนดูงูเหลือมงูหลามครับ
นี่มันอยู่ในนี่ครับ
เป็นมิติใหม่ของการนอนนะครับ
นี่อยู่ในนี่งูเหลือม
อยู่ในนี้ใช่ไหม
นี่วะ
พี่น้องใครอยากเจอก็มากางเต็นท์นอนรอเฝ้านะครับ
ไก่มาหลอนพร้อม
<laughs> โอ้นกกระยางเยอะเลย
มาพี่น้องมา
พี่น้องวันนี้จะเป็นยังไง
เนี่ยพี่น้องว่าอยู่ไสอยู่นี่แหละครับบักลำ
<laughs> นายแกไม่กล้ามากลางคืนคนเดียว
ไม่มาหรอก
เนี่ยมายังไม่ทันไรเราได้แล้วหนึ่งตัวสองตัวครับเมื่อกี้นกกินตัวหนึ่ง
โอ้ย โอ้ยคนมืนลงนี่ ดูเขามาลักเบิ้งเขาแล้วบ่
ผมเป็นเจ้าของมือเองบ่
กล้าเหยียบ
เอาพี่น้องผมมารอบปีที่แล้วผมลื่นล้มตรงนี้เองกะว่าจะแกล้งแกสักหน่อยปีที่แล้ว
มาพี่น้องมา
มามีบันนอมีบันนอวันนี้
รุ่น
โอ้ยดูหมูเป็นน้องปลาอยู่ข้างหน้าเต็มเลย
อะไรครับ
ปลาหยิบกระสอบแล้วหยิบกระสอบแล้วครับ แล้วก็เหน็บรักแร้
รุ่นอุ้ยมันกระดิกกระดิกพี่น้องกระดิก
ไปย่าพี่น้อง
กระดิกกระดิก
ดุกดิกดุกดิกดุกดิกครับมีดุกดิก
มา รุ่นตัวยังไง
มา
แม่นบ่ มันดิ้นมาเมื่อกี้นี่
ฮะ
เมื่อกี้ดุกดักดุกดักบ่
เห็นอยู่ดุกดิกดุกดิก
เห็นป่าบ่
นู่นอยู่ใต้พะแยง
มันเป็นตัวน้อยเนี่ย
เอาดู น้อยใหญ่ๆ
เนี่ยครับผม
มาพี่น้องมีกระโดดไหมครับวันนี้ลมนะครับมีลมเมื่อคืนหน่อยนึง
ยังดูดีดูดีเมื่อกี้นี่
นู่น
ป่าบ่
ตานู่นอยู่ข้างในนู่นตรงนู่น
เป็นไงบ่
ไม่รู้เห็นหางหน่อยหน่อย
โอ้เป็นตัวน้อยเลย
ไหน
โอ้ยคือบ่เห็น
นู่น นู่น
คือบ่ตัวใหญ่ด้วยครับจัง
บัง เอาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ ย ปากว่ากระโดดอีบ่อีแม่
นึกว่าจะได้สะดุ้งโอ้โห ปลาโอ้ยพี่น้องจับจับ
บ่ได้นำทางเลยสิบ่ได้ป่า
โอ้ดูข้างหลังโอ้โห
มาโชว์พี่น้องด้วยนี่ปลากระโดดครับผมมื้อนี้
นี่ครับใหญ่คักพี่น้องใหญ่คัก
<laughs> ได้ซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ปลากระโดด
ดูเดินเก็บไม่ได้หรอกเดินเก็บเมื่อกี้ยังตัวใหญ่กว่าเลย
โอ้แปลกเว้ยตัวใหญ่ไปใส่วะ
อันนู้นเราใส่ไข่เข้าไหมเนาะ
ใส่ตามเมื่อกี้เลยใส่ญาติๆกันแล้วเอาปะ
เหมือนมีปลาเข้าคุก
เอาวะก็เอา
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกของใครเอาหมดอ่ะ ไม่ได้ลักแต่เอา โอ้พี่น้องดูครับปลา
ฮะ
ยุบยิบยุบยิบ โอ้ย ทนายปลาหรืออะไรลอย โอ้ไม่ใช่ครับนึกว่าปลามันลอยน้ำ
อันนี้มันต้องย่ำปลาเนี่ยปลาซิวดิ พวกนี้ปลากระดี เนี่ยมันย่ำปลาซิว
พี่น้องมีมาไหมมีมาไหม
โมมี่ ครับผมโมมี่โอ้
ไม่มีหรอกมันเข้าไส้หมดแล้ว
ยน้ำแห้งเบิดแล้วครับ นี่ น้ำมันแห้งเบิดแล้วบ่ถือยังแล้วอันนี้ พี่น้องครับผม
โอ้โห ครับผมพี่น้องไอ้ยา
เป็นจังไดเห็นบ่ครับผม
โยนถึงขั้นโยน
ป่าดุอีพ่ออีแม่
เอ้ยดูครับเท้าเอวเลยครับโอ้โหพี่น้อง ไอ้เหี้ย
ยอดครับผม
สุดยอดครับผมโอ้พี่น้อง มาเต็มเลยครับโอ้ มีแต่ปลาดุกเลย
นี่น้ำแห้งๆนะ
นี่ครับมันเป็นทางขึ้นเลยครับน้ำแห้งปั๊บปลาขึ้นเลย
มัน
ไอ้ยะ
หมานเถอะครับผมมา
มาครับ พบกับไซที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับยาย ดูครับดูครับเต็มเลยครับ โอ้มีแต่
หมานบ่ครับ ไอชุดก้อนๆผมก็ถือ คนก็จะว่าบ่เสียผมครับผม
นี่ครับโอ้ปลาดุกพี่น้องดุกหนาล้วนๆเลย
คนบ่ค่อยเสียผมว่าผมเอาปลามาใส่
โอ้จะหาปลาที่ไหนมาใส่เนาะ
บาทนี่บ่แม่นผมทายนะครับ
เคยหาง่ายที่ไหนปลาดิ
บ่แม่นช่องผมนะครับบาทนี่สรยานครับผมเป็นพยานได้ว่าถูกอีหลี
ครับวันนี้ผมเป็นพยาธิให้แกครับ ดูครับ
แกทิมมือเด้องานเขาเด้อ
ผมนึกว่าแกจะตกใจเจองูวันนี้เจอปลาดุกล้วนๆครับ ดูครับใส่พี่น้อง ทำอะไรเล็กๆกับเขาไม่เป็นหรอกแกชอบทำอะไรใหญ่ๆ
น้ำมันท่วม
ก็ทำใส่หนีน้ำครับพี่น้อง
น้ำมันท่วมครับผมการเฮ็ดหน่อย เวลาน้ำมานี่ท่วมหมดเลยตายหมดแล้วปลาครับ
ทุบมันเลย
จักบาท
ปวดยากทุบเลย
โคตรยากเลยทุบนี่ดิ เสียใจด้วยเด้
ดูครับคลานทั้งคืนดูครับ
โอ้ปลาเข็ง แม่นบ่อู้ตัวปลาเข็งฮะ
ปลาหมอปลาหมอ
ปลาโอ้
นั่นแหละ เอาพี่น้องลาวกับไทยกับเขมร
ปลาเข็ง
ปลาชนิดเดียวกันเรียกคนละอย่าง เดี๋ยวเถียงกันอยู่นี่แหละ
เข่งหรือปลาหมอลงไปลงไปลงไป เอ้ยหมาครับหมา
หมานจริงๆครับวันนี้หมานจริงๆพี่น้องปื๊ด
ยังไงครับ
โอ้โห 2-3 กิโลครับประมาณนั่นแหละครับ2 กิโลครึ่ง
2 กิโล
2 กิโลขึ้นแน่นอนพี่น้อง โอ้โห
หมานหมานหมานมือนี้หมาน
ลมว่าเมื่อวันนี้ลมด้วยครับเมื่อคืนลมเย็นเช้ามาลมเย็นว้าปลากระโดด ปลาขึ้น โอ้ไม่มัด <laughs> พี่น้องเอาแล้วครับผมเอาแล้วครับโอ้ มีดีนะไม่มีน้ำข้างหลัง
อย่า โอ้เพิ่นอยากให้นับครับหนึ่ง
เอานับมากี่ตัวพี่น้อง
สอง
เอา
โอ้อยู่บ่ยากอะ ผู้ใดมาแก่ออกก้นมัน สาม
พี่น้องลืมเองลืมเอง
เฮ้ยมึงเที่ยวออกไอ้พวกทำให้กำไว้ก่อน
มายกไปก่อน
ทำไมก้นว่าใหญ่มันขี้ข้านเจ็บเป็นอยู่ดิ
ดูครับดูครับ
โอ้ว่าจะนับบ่แม่นแนวดอกมันหลายครับผม โอ้หลายอีหลีมือนี่ มานครับมาน
ติดตัวน้องตรงแนงอยู่ว้า
บ่ได้นะครับปลาดุกนี่อันตรายครับผม ได้อยู่ประมาณ2 กิโลมึง
โอ้มันจะดุกล้วนเลยนะ
ล้วน
น่าจะกระโดดช่วงใกล้ๆเช้านี่แหละดูไปแล้ว
ล้วนล้วน
เพราะถ้ากระโดดแต่เย็นมันจะแห้งกว่านี้เนาะ
แมน
นี่ยังเปียกๆอยู่
อันนี้ยังเปียกๆอยู่เลย ตัวยังเปียกๆเลย
โอ้พี่น้องน่าจะวันสองวันนี้น่าจะกระโดดดีครับเพราะลม มีลมครับ ตกลงเท่าไหร่แล้วนี่ <laughs> ว่าจะคุยกันลืมพี่น้องลืมนับ
ลืมนับแล้วครับ
เอา
ต้องนับหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับยังไงก็เป็นของเราครับนับไปก็คือเก่า
ไปกับของเฮาคือเก่าครับนับก็คือของเฮาเขาบ่นับก็เป็นของเฮาครับบ่มี
<laughs>
โอ้ยบ่อยากสู้พี่น้องครับเนาะ
พี่น้อง
มา
เรียบร้อยรั่ว
คืออยากออกแค่ย่ามให้ออกบ่ออกเด้อหุ่นเข้าไปพุ่นล่ะ
ใส่ประวัติศาสตร์
อย่างนี้ครับผม
ใส่ที่โลกต้องจำ ดูครับลำบากเจ้าของอีกยกแทบไม่ไหว
เฮ้ย ลงหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ระวังมือเด้อ
เดี๋ยวตัวนึงตัวนึง
ทิ่มไว้เถอะดิ
ไป
นี่
โอ้พี่น้อง
เอาเบิ่งผลงาน
มา ดูในสอบครับดูในสอบครับ อู้ นู่นครับ มุดเข้าไปมุดเข้าไป เข้าไปนู่นกันดูครับ น้องโอ้โห ดุกล้วน เอาปลาหมอหนึ่งครับลืมไปปลาเข็งหนึ่ง
มีตัวหนึ่งวะ
ที่เถียงกันเมื่อกี้ไง
มีตัวเดียวนะ
ตัวเดียว นะพี่น้องนี่ครับบรรยากาศเก่าๆสมัยแต่ก่อนเคยมาหาปลาปักบงปักเบ็ดใส่มองกันแถวนี้แหละ ครับได้ยินเสียงปลาอุ๊บตรงนั้นมีไซไหมเมื่อกี้มีอยู่เนาะ
ไหน
ตรงนั้น เอามีไซอันหนึ่งอันนั้นมีน้ำพี่น้องลุ้นครับลุ้นครับ
ต้องมีน้ำมีน้ำแหละที่บ่ค่อยถูก
สาธุขอให้ถูกงูเหลือมสักตัวไปน้อง
ว้า
แกจะได้วิ่งหนีสักหน่อย
กินไม่นั่นแหละตัวไปตัวมันแหละครับ
นี่ครับแกดักไซบก
มีน้ำหน่อยๆ ตอนมันติดแฉะ
วันนี้ก็แห้งหมดแล้วลม น้ำลงเร็วจัง ปักเบ็ดไหม
ฮะ
ไปปักเบ็ดปรากฏยัง
เบ็ดคนอื่นปลาดุมันไม่มีเบ็ดยาวมันต้องมีเบ็ดยาวๆมันเดินยาก
เอ้ ยพี่น้อง สงสัยจะหามาหาปักเบ็ดแล้วมั้งพี่น้องหมายตรงนี้ ช่วงนี้เดือนไงครับปักไม่ค่อยกินหรอกเราเดือนมืด มา
อึ๊บไปเดี๋ยวใส่ไปก่อนครับผม
รอลุ้นครับ
ใส่ไปที่เก่าเลยี
อ กอันหนึ่งจะเข้าไหมนี่ นี่ครับกำลังพอดีขึ้นเลยพี่น้อง ปลาน่าจะเยอะครับปีนี้ ดูครับผักตบเยอะ จอกแหนเยอะขนาดนี้โอ้ยไม่ต้องพูดถึงครับงูเหลือมงูหลามเพียบครับ <laughs> วันหนึ่งอาจจะมีข่าวครับ ตานายโดนงูเหลือมรัดอยู่แถวนี้เดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับ
ลัดที่เขาไปนอนในท้องมันที่ งานจะเขา ลัดเฉยๆเพราะว่านี่เขาไปนอนอยู่ในท้องหมดแล้ว
เดี๋ยวถ้างูเหลือมนะกินตานายไปจะมีเสียงหัวเราะ <laughs> เสียงออกจากปากงูเหลือม ครับรอเรือเยอะ
งูเหลี่ยม งูเหลี่ยมเลย
เอารอลุ้นครับรอลุ้นอันนั้นพี่น้อง พี่น้องอันนี้เราดูบนบกเดี๋ยวเราไปดูในน้ำบ้าง ปลาจะชอบบกฮะ <laughs> มีการชี้ด้วยครับแต่นายจอมชี้โอ้ นี่ชี้ให้ผมดู ว้าด ผมพูดดังไม่ได้ครับเดี๋ยวเป็นเรื่องครับ
โดนมาแล้วครั้งหนึ่งวิ่งกระเจิงเลย
<laughs> มาลุ้นกันโอ้โหนาย
ฮะ
มันเข้าใส่ตัวนู้น
ฮะ
มันเข้าใส่ตาแก โดดตุ้มๆอยู่ในใส่อยู่
เมื่อกี้นี่ อยู่ในไส้บ่
เดี๋ยว อยู่ในใส่
ยกไหมล่ะ
ยก
<laughs> ไม่กล้าหรอก
<laughs> ยกดูเฉยๆไงไม่ต้องเอา
ไม่เอาหรอกเดี๋ยวแกมาพอดี
เดี๋ยวตาเดิน ตามาพอดีเฮ้ยจับคนนี้ มีหลักฐานค่ะ
เขาจะเชื่อเพราะว่าเขายกเบิ้งเฉยๆ
เอาถ่ายคลิปไว้ไง ยกดูเฉยๆครับอะไรอย่างเงี้ย
งานเข้าเลย
งานเข้าพี่น้องเป็นที่ปากชาวบ้านทีนี้เฮ้ยสองคนเนี่ยชอบลักปลา นะพี่น้องมีอะไร
โอ้ ย มันมีอย่างครับมีแต่บ่หอย คิดว่านะ
โอ
มันไม่ค่อ้ยเข้าครับหาน้ำไม่ไหล ต้องดูดีๆครับผม
<laughs> เอาละครับอารมณ์นี้เริ่มมาแล้วครับ
บ่ได้ครับผม ทางเดียวมันอยู่น้ำขางครับ
อารมณ์นี้เริ่มมาครับแบบว่า
มาทุกครั้งเขาต้องเบิ้งก่อนเนี่ย ต้องลงมาดูครับต้องเบิ้งดีๆครับว่าทันนี้ ในแลนกระจึงอีกแล้ว
โอ้โหนี่ครับอันนี้คือหลักกดใส่ไว้นะครับ
ออกมาโซ่ มันบ่มีเสียงอย่างเลยนะ
โอ้งูตัวใหญ่เลยนะ
ฮะ
เสาไว้เสาไว้
อย่า ห่วย
เสาไว้
มันเบิ่งมาหาตัวดูดีแล้วเมื่อกี้นี่จัง ผมบ่ดูดีผมบ่ยกนี่ก็บอกให้โอ้ยนี่บ่ถือวะ
วันนี้รอดตัวไปครับ
มาหาตัวคนเบิ่งคักจน ก่อนจะยกนี่เบิ่งคักคือยังไง
โอ้ ย ปลาดุก
โอ้มีปลาคอตัวนึงครับผม
ปลาคอปลาคอ
<coughs>
แล้วก็บักหอยครับเต็มเลย
เดี๋ยวจับปลาคอโซ่ครับผม นี่
นี่ครับเมื่อกี้แกปลดนี่แหละปลดเสร็จแล้วแกก็ไม่มัดแล้วแกก็ยกเทเลย
<laughs> ทึกเนี่ยปลาคอนี่นะ
ใส่ตาดิใส่ตาดิเสียงดังบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
ฮะ ของตาคนนั้นแหละ ญาติขึ้นนี่แหละ
นี่ครับปะคอปะคอ
โอ้ตัวใหญ่เติบเลย ตัวใหญ่อยู่นี่นะ
นี่เข้าตัวกระโดดเมื่อกี้ดิ
ฮะเฮ้ยตัวกระโดดน้อยๆเองกำหุ่ม เกือบเท่าตัวที่เขาจับในน้ำทางนี่นะ
ตัวนั่นมั้งตัวที่ตายแหละ
เออ
ตัวแรกอะใส่รุ่นนั้นเลย เราปล่อยเรายกเทเหมือนเมื่อกี้ มาแล้วครับนะครับกำไม่มิดนะครับใหญ่แค่ไหนดูครับ
สองมือโมหุ่มครับผมใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอา
ครับสองมือครับ สองมือครับ
สองมือโมหุ่ม สองมือโมมิดเลยสองมือ เอ๊พี่น้องเองไหนครับผมปาบ
เฮ้ย เป็นของเราเรียบร้อยครับผม
มัน
ถ้ายังไม่เข้าสอบยังพูดไม่ได้
อย่าให้มันล่มเด้อ
ถ้าเราพูดถ้ายังไม่เข้าสอบพูดไม่ได้ครับ
<laughs> พวกนี้เขาจะบ่เอาครับหอย
หมดแล้วใช่ไหมนี่
หมดเลยครับผม
สองไซครับสองไซพี่น้องสองอัน
อันนี้บ่เอามีแต่หอย
ใส่ใหญ่ใส่ระเบิด
อ้อยบ่หอยไป
นะครับ เป็นวิถีชาวบ้านวิถีชีวิตนี่แหละครับหาอยู่หากินบ้านเรา แต่นายแกก็หากินอยู่อย่างนี้แหละครับประจำทุกปี
เบิดปีเบิดชาติเลยครับหนาแรงหนาฝนอยู่นี่แหละ
ปีบัดชาติครับ แต่บอกจะหากินชาตินี้ยันชาติหน้าเนาะ
<laughs>
จะอยู่ตรงนี้แหละ
เอาจนตายปลาครับผม เอา
แล้วก็ใส่ระเบิด
ใส่ไปครับ
พี่น้องวันนี้ผลงานโดดเด่นครับเราได้ปลาดุกเยอะมาก2 กิโลเลยครับ
ประมาณนั้นละมั้ง
ลมหนาว
2 กิโลน่าจะได้
อากาศหนาวปลากระโดดปลาบืนกันเพราะว่าเขาจะข้ามมาฝั่งห้วยทางนี้ นี่ครับ ก็ได้ฟินได้บรรยากาศไปนิดนึงพี่น้องนานๆได้แวะมาหากันก็ มาเก็บปลาดูปลาดูบรรยากาศไปด้วยนะครับยังไงก็ นี่ครับฝากเข้าไปติดตามด้วยพี่น้องแต่ยังอยู่ช่องเก่าครับศิวะสีแก้วอยู่ชื่อช่องอะไรนะเปลี่ยนช่องลืมแล้ว
ศิวะสีแก้ว
ใช่ไหม ว่าเปลี่ยนชื่อก็เป็นชื่อนี้ใช่ไหม
เหมือนเดิม
อ๋อเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาอังกฤษครับเป็นภาษาอังกฤษ
เหมือนเดิม โลโก้ใหม่
โลโก้ใหม่ครับผม นี่ครับ บางท่านก็ยังถามอยู่ตานายไปไหนครับยังอยู่ช่องเก่าอยู่ครับพี่น้อง เฮ้ยปักขาตัวเองเลยจ้ว โอเคเรียบร้อยผลงานเช้านี้พี่น้อง พอได้ ต้มหม้อใหญ่ๆครับ และแล้ว เราก็ขโมยสำเร็จ
โอเคครับผมพี่น้อง
เป็นโจรที่ดีครับขโมยของเจ้าของ
มือนี้ครับเป็นโจรมีมารยาทครับ
มีมารยาทขโมยของเจ้าของเอง นะ
2 กิโลครับมือนี้
หลุม
เนาะ
เนาะครับ
2 กิโล2
นี่
กิโล
2 กิโลโอเคครับผมพี่น้องเช้านี้เราไปกันแล
ประมาณนั้นแหละ อาจจะพอถึง โอเคครับผมพี่น้อง้ติดตามครับผม
ว สวัส
ในหวยรัศวสีแก้วครับผมและการสริยัตอะไรก็ถ่ายครับผม
ดีครับ
กลับบ้านสวัสดีครับผม
นู่นครับรอเรือเข้าถุงปุ๋ยไปแล้ว
ไป
ไปเรือไปแล้ว
บรรยากาศเนี่ยมันโอ้ยฝนจะตก
ฮะ
ฝนจะมา เขาไม่ได้เก็บอยู่งานเขาแล้วพี่น้องต้องเฝ้าเก็บเขากัน
ดูครับ ช่วงเช้า บนแล้วครับเรื่องเก็บข้าวอีกแล้วจะได้ข้าวหลายเด้ปีนี้
บ่ได้บ่ได้ปีนี้บ่ได้
เอาครับพี่น้องขากลับครับขับรถมาดีๆครับพรานเจออะไรไม่รู้
บักไงพี่น้องบักไง
ดู บักใหญ่ บักใหญ่ครับอะไรบักใหญ่ไม่รู้
เบิ่งเอาครับ
โอ้
เป็นทางบักไงเลยครับนี่
นี่ครับนี่
อะไรเลยครับผม
ว้าพี่น้องรอยงู หลามใช่ไหม เหลือม
หลามเลื่อมแล้ว
โอ้พี่น้อง
หลายพี่น้องหลายนี่มันจะเข้าหมู่บ้านนี่
ดูครับใหญ่จริงครับ
ไงเลยบุญ
บอกว่ามันเข้าเราจะไปกินปลาตะนายนั่นแหละ
ดูเลย ผมเข้าบ่อนี่มันจะเข้าบ่อนี่
เรามาแต่ไกลๆดูเมื่อกี้เด้อ
พี่น้องเอ้ย
เอาไปครับเรามาพิสูจน์ <laughs> พิสูจน์รอย อันนี้ครับวันนี้เรานั่งซาเล้งครับไปกัน
ตามนี้ครับผมเดี๋ยวพ่อ